โอเค ไม่ตุยเว้ย โอ้โห เรียบร้อย ร้อย ร้อยไม่ได้เหรียญเลย โอ้โหไม่ได้เลยจริง ไม่ได้เลย แย่แบบนี้แย่ ตบรัวๆแต่ไม่ drop เลย เอาจริงดิ ตบยังไงก็ไม่ drop เกินไป โหดร้าย ไม่ drop จริงนี่ ไม่ drop เหรียญเลย โอ้โหได้เหรียญหนึ่ง ตบแทบแย่ ตบแทบแย่ได้เหรียญเดียว ว้าวุ่นเกิน เงิบเลยแหละแบบเนี้ย โอ้ได้2เหรียญ โอ้โห ตบแทบแย่ ตบแทบแย่ได้2เหรียญ อาวุ่นเกิน โหดร้ายแบบนี้โหดร้าย โหดร้ายกว่านี้มีอีกไหม เฮ้ยจบจนได้ครับ จบจนได้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ คิดว่าจะไม่จบซะแล้ว ต่อไปรอบที่2ว่าไงวัยรุ่น รอบที่2จัดหนักจัดเต็มป่ะ ดูซิมีใครบ้าง ขาประจำป่ะ ไม่เจออ่ะ นั่นไง เมยูจินเหรอ ตอนแรกคิดว่าไม่มีใคร ไปไปมามามีเว้ย มีก็เอาสิ สักหน่อย ดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า ว้า เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องแล้ว เอาเรื่องแล้ว อย่าหนีสิครับ อ้าว อ้าว คิดว่าจะไม่ฟื้น อ้าว ไม่ใช่เหรอ ผิดตัว โทษที อ้าว ถูกแล้ว ไม่ได้เหรียญ หวดไป3หวดไป4แล้วยังไม่ได้เหรียญเลย เกินไป โหดร้าย ครั้งที่5จะได้เหรียญปะ ดูก่อน บับ 5,000 บับ 10,000 ไม่ได้จริง หมดแล้วแหละ ไม่มีชีวิตจะเกิดต่อ ไม่ได้สักเหรียญ 5 ครั้ง ระบบเป็นยังไงอยู่วะ หรือว่าได้ มันจง 41 41 เท่าเดิม ตบเพื่อนไป5ชีวิต แต่ไม่ได้สักเหรียญหนึ่ง คือจริงๆแล้วมันตบได้ถึง5ครั้งไง ล้มฝ่ายตรงข้ามถึง5ครั้ง 5ครั้งอันโดยปกติครั้งที่1กับครั้งที่3มันได้เหรียญ1ตัวเนี่ยเราจะได้สูงสุดแค่2เหรียญเว้ยใน5ครั้งอ่ะ เราไม่มีทางได้ double เหรียญไปถึง5ครั้งเราได้แค่2ครั้งเอง แต่ ระบบมันดูแปลกๆนะ ช่วงหลังๆเนี่ยคือ ระบบแสงปกติมันจะเกิดตรงจุดมุม4มุมไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอยู่ตรงนั้นอะแล้วมันเกิดยังไงรู้ไหมเกิดทุกสีอยู่จุดเดียวถามว่าพอเข้าไปมีผลเปล่า เนี่ยสมมุติว่าเลือดแค่นี้นะถ้าเข้าสีนี้รู้สึกว่าเลือดจะเต็ม ไม่เห็นมีอะไร มันไม่มีผล แล้วปกติอ่ะไอ้ตรง กรอบสีน้ำเงินเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางไอโล่ตรงนี้นะเว้ย ตรงเนี้ย ล้อมฐานตรงกลางไม่มันไปอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่รู้สาเหตุ คือ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม บางอาชีพเนี่ยสามารถวิ่งได้รัวๆในศึกชิงเจ้ายุทธจักรเลย วิ่งรัว ปั๊บแล้วพุ่งเหลาใช้กล่องกด เราต้องเปิดกล่องจากด้านนอก ก็ประมาณนั้น ว้าวุ่นเกิน หมดห้อง เดี๋ยวผมก็เรียบร้อยอะเจอธนูบวก13อะ ไม่น่ารอดและปลอดภัยมาหรอก แต่ยังไงเราก็เก็บเหรียญรอบนี้ไว้ก่อน คิดอะไรไม่ออก โอเค ผ่านรอบ ผ่านรอบ แค่ผ่านรอบ อย่าเพิ่งดีใจ เจอบวก13เอาหน่อย เอ้า ทำไมเจอนินจาวะ เฮ้ย ทำไมเจอฮันกวางวะ เอาเจอหมอ บักสกิลด้วยนะ ตีเร็ว ตีรัว นะ บัฟสกิลตีรัวนะ แสง ดูแสงครับ มันจะไม่แสดงแอนิเมชันนะครับ มันจะบั๊กแบบรัวๆไง สกิลเร็วไง ถึกเนาะ หมอถึกแท้ หมอถึกเหรอ หายตัว เห็นไหม เขาใช้บัฟหายตัวไง เรียบร้อย โอ้ แอบเก็บหมอเขาได้ ไม่เจอบวก13แล้วตัวบวก13หายไปไหนวะ ทำไมหมอรอดมาได้ เจอคู่ปรับเหรอ เขาเจอคู่ปรับกันเองแน่เลย ถ้าคู่ปรับของธนูก็น่าจะฝั่งธรรมะก็น่าจะนูธรรมะ เหมือนกัน หมอบัฟเยอะก็ตีไม่ลงแล้วนะ ตีหมอเกือบไม่ลงแล้วนะ ทำเป็นเล่นไป หาเจอปะเนี่ย บัฟก็หมดแล้วเนี่ย กดใส่หมอไปหมดแล้วเมื่อกี้ โอ้ไม่น่าทันว่ะ ถ้าอยู่อีกห้องนี้ฟาวเลยนะแต่ถ้าอยู่ห้องนี้รอดอยู่ เป็นไปได้เปล่าตัวนี้โอ้ไม่ใช่เรียบร้อยไม่ทันแล้ว2 นาที นี่ถ้าเป็นฮันกวางนะมันจะโดนลุมเยอะกว่าดาบแต่พอเป็นอาชีพดาบ NPC ไม่สนใจฮะ แปลก แปลกแต่จริง NPC ไม่สนใจนะถ้าเป็นอาชีพดาบ แต่ถ้าเป็นฮันกวางเนี่ย เกิน10 ตัวโดนลุมอ่ะ เดี๋ยวลากมาตรงนี้ดีกว่า59แล้ว วัดใจเลย เพิ่มโจมตีด้วย เลย4 ตัว 4 ตัวนี้ต้องมีตัวจริงแล้วแหละ1 ตัว เหลือ2เหลือตัวเดียว ตียันตัวสุดท้ายอ่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ นี่ ได้ 37M 500,000 นะครับผมกับความดี375มันก็ได้เท่ากับเงินนั่นแหละแค่ตัดเลข0ออก ก็ประมาณนี้ จบแล้วมันก็ได้บัฟเนี่ยผู้ชนะมันจะได้รับบัฟเนี่ยเพิ่มค่าประสบการณ์ 20% เป็นระยะเวลา4 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ตบหมอตายได้เหรียญปะไม่ได้ เกือบไม่ทันแต่ดีเป็นอาชีพดาบ ถ้าเป็นอาชีพอื่นไม่น่าทันแหละนะไม่มี skill หมู่ที่แบบ แหลมๆมานะ ก็จบรอเด้งออกนะครับผมประมาณนี้